โดยคู่นี้สู้กันที่สามยก ครูไพบูลย์ ศิษย์หนุ่มเทศบาลกับเพชรสิงหาศิษย์ช่างสี คู่นี้ไปกับหนึ่งหมื่นบาท
มุมแดงนี่ได้ไงครับมุมแดงนี่ไงสูงครับมุมน้ำเงินนี่ อ่าว่าตัวน้อยครับ <laughs> ตัวน้อยครับนี่ <laughs> แต่ว่ามุมน้ำเงินนี่ตัวยังไงครับ อ่าเบิ้งยกแรกกันครับเดี๋ยวรู้เลยครับเบิ้งยกแรกรู้เลยมวย
ยกที่หนึ่ง มีอะไรออกได้ออกเลยมีอะไรใส่กันได้ใส่เลยครับสามยกเท่านั้น
เดี๋ยวออกทางไหนเนาะ เออ เออ แดงเตะก่อนเดี๋ยวเปรียบ <laughs> โอ้ยแตกแล้วโอ้ แตกแล้วเหมือนเหมือนแตกแล้ว โอ้เหมือนแตก เออ เออ อย่างไรอย่างไร อย่างไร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 ไปเลย ไปไปไปแขนไรแขนตั้งหัวควัน อย่างไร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  อย่างไรอย่างไร อย่างไรอย่างไร อย่างไรจ้า
หมดยกที่หนึ่งครับ พักแค่นานสักครู่แล้วก็สู้กันต่อ ก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ครับไปกับหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาทครับครูไพบูลย์ศิษย์หนุ่มเทศบาลกับเพชรสิงหาศิษย์ช่างสี
อ่ะน้ำเงินแตกครับยกแรก
ศึกจากคู่นี้ก็จะเป็นคู่ของข้าวหอมนะครับจ่าโย กอเสกศักดิ์ยิมคู่นี้ลงตัวไปกับที่สี่หมื่นบาท
มวยอะไรครับมวยการกุศลครับผมมวยการกุศลครับ
พบกับกัปตันเล็กสอเจษฎาฟาร์ม
มวยการกุศลนะครับพี่น้องครับ
แล้วคู่ชาชิตกับจอบร้อยครับส่งเดิมพันหรือยังครับ ชาชิตกับจอบร้อยครับ ถ้าไม่ส่งเดิมพัน ท่านไปต่อยหลังคู่เอกนะครับ สายดาราโปรุ่งเรืองกับเสกสรรเพชรชูเหล็กเตรียมตัวเรียบร้อยนะครับ เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วครับเพราะเดิมพันก็ลงตัวแล้ว สายดาราครับส่งเดิมพันนะครับสายดาราเสกสรรก็ส่งไปที่เรียบร้อยหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยบาทแล้วนะครับ ข้าวหอมครับส่งเดิมพันเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นด้วยนะครับ กับการไลฟ์ใครมีมาเพิ่ม อ่าแจ้งทีมงานนะครับ ข้าวหอมส่งเดิมพันเพิ่มอีกหนึ่งหมื่น
อี อีไว้
การยุติการชกครับสำหรับมวยคู่นี้ เป็นทางด้าน
อ่ะเขาเพียงครับนอกไป
ครูไพบูลย์ ศิษย์หนุ่มเทศบาลครับ จะเป็นฝ่าย ชนะน็อกเพชรสิงหาศิษย์ช่างสีครับรับการชูมือรับเงินเดิมพันด้วยนะครับ ก็รับการชูมือเรียบร้อยก็รับ